จังหวัดลพบุรีนะครับก็ยังคงตามติดเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 เช่นเคยนะครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะมีรถพุ่มพวงปันสุขเคลื่อนที่ค่ะ มาติดตามนะคะว่าจะไปจังหวัดไหนบ้าง
ครับผมมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเชิญพวงมาลาหลวงวางหน้าหีบศพวีรชนอาสาสมัครทหารพราน ค่ำวันนี้นะครับที่วัดกำแพงงามตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานนพฤทธิ์สุขสอนอายุ 27 ปีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษพรานไพรหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์เจ้าหน้าที่สนธิกำลัง3ฝ่ายเข้าพิสูจน์ทราบและบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่บ้านบาตูบือละหมู่ที่ 2 ตำบลสะเอะอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาและเกิดการปะทะเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิต1นายควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้1รายวิสามัญเสียชีวิต2รายเหตุเกิดเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา
โดยเมื่อเวลา 17 นาฬิกา นายสุชาติ ทีคสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานรับศพวีรชนอาสาสมัครทหารพราน ซึ่งมีทหาร ตำรวจ และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีรับศพผู้กล้า เพื่อตั้งบำเพ็ญบุญกุศลนะคะ ณ วัดกำแพงงาม ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็นี่คือการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเสียชีวิตในหน้าที่นะครับทำเพื่อประเทศชาติและก็บ้านเมืองของเรานั่นเองครับ